30 ล้านล้านตันที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยฟังแล้วโอ้โหเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วมูลค่าเนี่ยมหาศาล เรามีแร่ก็จริงแต่จะขุดมาใช้ได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทรัพยากรแร่บ้านเราเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยทำไมคนไทยถึงไม่รวยสักทีอ่ะ
อืม
โอ้ยประเทศไทยเนี่ยทรัพยากรมหาศาลเลยทำไมไม่ดึงมาใช้ล่ะ
ใช่
แต่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสุดท้ายถ้าสมมุติว่ามูลค่าของแร่เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยพอคำนวณมาเรียบร้อยเนี่ย 1,000 ล้านบาทแต่ค่าที่เราลงทุนไปเนี่ย900 ล้านอย่างเงี้ยมันควรจะทำไหมปกติแล้วเนี่ยประชาชนโดยทั่วไปมักจะมองว่าเหมืองเป็นผู้ร้าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับ IMCTNEWS Talk นะคะวันนี้อยู่กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ หลายคนอาจจะได้เห็นข่าวจากทางกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่ระบุถึงเรื่องของการพบสินแร่ในบ้านเราถึง 30 ล้านล้านตันทีเดียวมูลค่ากว่า 44,000 ล้านล้านบาทหลายคนสงสัยว่าการที่เรามีสินแร่อยู่ในพื้นที่มากมายขนาดนี้ในบ้านเราเองนั่งทับทรัพยากรนั่งทับทรัพย์สินเอาไว้ขนาดนี้ใครจะได้ประโยชน์ใครจะได้นำขึ้นมาใช้บ้างหลายคนก็มีคำถามเช่นกันว่าจริงหรือไม่ที่บ้านเรามีสินแร่มากมายขนาดนี้นะคะวันนี้มาไขความกระจ่างกันกับเรื่องของสินแร่ธรรมชาติกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤษณ์ วันอินทร์ค่ะซึ่งเป็นอาจารย์จากภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นพิภพคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่กับเราในวันนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ30 ล้านล้านตันนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยฟังแล้วโอ้โหเยอะมากเลยนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วมูลค่าเนี่ยมหาศาลนะครับตัวเลขตัวนี้เราจะแบ่งแร่เนี่ยเป็นกลุ่มต่างๆตามการใช้งานใช้ประโยชน์ไอ้กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยมากกว่า 90% ของประเทศไทยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าแร่กลุ่มของแร่อุตสาหกรรม
ค่ะ
เป็นแร่ที่เอามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับเช่น โพแทสนะครับที่ใช้ปุ๋ยพวกยิปซัมที่ใช้ในการก่อสร้างรวมถึงหินปูนนะครับพวกแคลไซต์ที่เอามาใช้ในอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์
ค่ะ
พวกนี้มีปริมาณเยอะมากๆเพราะเรายกตัวอย่างนะเราเห็นไปที่ไหนไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันตกเนี่ย เราเห็นหมดเลยหินปูนเต็มไปหมดเลยนะครับไอ้โพแทสบ้านเราเนี่ยมีมากเป็นอันดับหนึ่งเลยของ
ใช่
Southeast Asia มีมหาศาลเยอะรวมกระทั่งหินยิปซัมที่ทางภาคใต้แล้วก็จังหวัดพิจิตรที่มีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่มูลค่าของเขาเนี่ยไม่ได้สูงมากถ้าเทียบต่อตันอาจจะตันอาจจะเป็นหลักร้อยหรือหลักพัน
อืมค่ะ
นะครับ ก็คูณกันไปอีกอันนึงนะครับก็คือเป็นพวกแร่โลหะสินแร่โลหะไม่ว่าจะเป็นเหล็กทองแดงสังกะสี นะครับหรืออื่นๆนะครับที่เป็นโลหะซึ่งมีอยู่ปริมาณไม่มากราคาต่อตันเนี่ยอาจจะเป็นหลักหมื่นหรือหลายๆหมื่นก็ได้ขึ้นอยู่กับราคาของตลาดโลกเขาจะคำนวณจากเปอร์เซ็นต์ของ โลหะนั้นๆนะครับว่ามีทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์มีบริสุทธิ์ขนาดไหนนะครับอันนั้นก็ว่ากันไปอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของแร่มีค่าเช่นทองคำอัญมณีเพชรพลอยพวกนี้นะครับพวกนี้เนี่ยต่อหน่วยเนี่ยแพงมากอย่างเช่นทองคำตอนนี้ก็ 2-3,000 เหรียญ US ดอลลาร์
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกพลอยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างทับทิมสยามเราคิดเป็นกะรัตซึ่งไม่กี่กรัมนะอาจจะกะรัตหนึ่งอาจจะซึ่งปัจจุบันหายากมากกะรัตหนึ่งอาจจะเป็นหลักหลายๆหมื่นหรือหลักแสนก็ได้
ค่ะ
เห็นไหมว่าปริมาณมันต่างกันนะครับอันนี้คือน้ำหนักต่างกันแต่มูลค่าต่างกันในล่าสุดอย่างที่เราได้ยินมาว่าลิเธียมก็คือที่มาใช้กับพวกอุตสาหกรรมแบตเตอรี่
มันต่างกัน ใช่ ค่ะ
ที่ข่าวมาโปรโมทเยอะแยะเต็มที่เลยพวกนี้มันเป็นปริมาณที่คาดการณ์
อืม
ไม่ใช่ ปริมาณที่สำรวจแล้วจริงอาจจะบอกว่าปริมาณเนี่ยมันเยอะจริงๆแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนมากมันไปอยู่ในกลุ่มของแร่อุตสาหกรรมเรามีแร่ก็จริงแต่จะขุดมาใช้ได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ขึ้นอยู่กับกฎหมายต่างๆรวมถึงของภาคประชาชนด้วยว่าจะยอมให้นำขึ้นมาใช้หรือไม่
บางทีขุดลงไปแล้วอาจจะเจอแร่เล็กน้อยไม่คุ้มค่าตรงนี้นี่มันมีกระบวนการในการที่จะนำขึ้นมาใช้ยังไงคะ
หลักการนะครับของการทำเหมืองนะครับเราจะต้องดูก่อนว่าการประเมินศักยภาพนะครับในทางเศรษฐกิจว่าคุ้มไหมหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทรัพยากรแร่บ้านเราเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยทำไมคนไทยถึงไม่รวยสักที
อืม
สงสัยไหมฮะ
ค่ะ
มันมีขั้นตอนอย่างนี้ครับในการจะสำรวจแหล่งแร่เนี่ยเพื่อให้ได้มาว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยมันสามารถทำเป็นเหมืองได้ถัดมาก็คือมูลค่าของแร่ที่เราจะสำรวจเนี่ยที่เราจะนำขึ้นมาใช้เนี่ยมันคุ้มกับการลงทุนหรือเปล่าการสำรวจเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนที่ใช้เงินเยอะมากคือเข้าไปตั้งแต่พื้นที่ที่เราเห็นเป็นพื้นดินมีการเจาะสำรวจลงไปใต้ดิน
อืม
ทำโมเดลต่างๆนะครับแบบจำลองต่างๆใต้ดินว่ามันควรจะมีแร่เท่าไหร่เพราะแร่พวกนี้นะที่เราสนใจเนี่ย มันจะไปอยู่ในหิน
อืมค่ะ
สมมุติว่าเราตักหินมาเนี่ย1 ตัน 1,000 กิโลถ้ามีทองคำเนี่ยอยู่ประมาณสัก 0.6 กรัมเทียบกับ1,000 ตันนะ 1,000 กิโลนะ
อืม
0.6 กรัมเขาบอกว่าอย่างเงี้ยน่าจะทำเหมืองได้
อ
แต่ก็ต้องดูว่าพอมาคำนวณดูแล้วเนี่ยมันมีทองทั้งหมดอยู่กี่ตัน
ืม
ก็ไปหักลบกับ ค่าบุคลากรค่าสิ่งก่อสร้างที่สร้างโรงงานค่า รถอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นแบ็คโฮในการขุดอะไรต่างๆพอคำนวณมาเรียบร้อยคุ้มหรือไม่
ค่ะ
ถ้าหักลบมาแล้วเนี่ยไม่เป็นบวกก็ไม่คุ้มก็ไม่ควรทำ ถามว่าประชาชนคนไทยได้อะไร รัฐบาลแน่นอนได้สุดก็คือได้ค่าภาคหลวงก็คือค่าภาคหลวงก็คือค่าภาษีจากในการที่เขานำแร่ออกไปใช้ประโยชน์ในการขายหรือไปทำธุรกิจต่างๆเราจะได้ภาษีตรงนั้นกับอีกส่วนหนึ่งก็คือการจ้างงานในพื้นที่
ค่ะ อืม อืม
มันก็เลยย้อนกลับมาว่าบริษัทคนไทยไม่ทำเองอะ
ค่ะ
ตั้งแต่อดีตเรานะครับเราก็มีหลายเหมืองที่บริษัทคนไทยทำแต่พอเป็นเหมืองขนาดใหญ่เนี่ยการลงทุนของบ้านเราอาจจะไม่กล้าเสี่ยง
ทางกรมทรัพยากรธรณีเขาบอกเรื่องของสินแร่30ล้านล้านตันอันนี้แปลว่าก็ยังต้องไปสำรวจกันก่อนถูกไหมคะ
ปกติแล้วเนี่ยประชาชนโดยทั่วไปมักจะมองว่าเหมืองเป็นผู้ร้าย
ใช่
ทีเนี้ยหน้าที่ของนักวิชาการเองก็ดีเนี่ยหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ดีเนี่ยก็ต้องเผยแพร่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกรมทรัพยากรธรณีนะครับตอนสมัยที่เรียนจบใหม่ๆกลับมาเนี่ยเขามีโครงการเร่งรัดสำรวจทรัพยากรแร่
อืม
ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณสักปี 2550 เป็นต้นมา
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณสัก 4-5 ปีเนี่ยในการเร่งสำรวจทั้งประเทศเลยนะครับวิธีการในการสำรวจแร่เนี่ยหนึ่งเนี่ยทำการสำรวจเบื้องต้นก่อนอาจจะใช้ข้อมูลเก่าว่าแถวนั้นเคยมีเหมืองมาก่อนนะหรือชาวบ้านเคยพบเจอแร่มาก่อนแล้วนักธรณีวิทยาก็เข้าไปทำแผนที่ดูว่าพื้นที่ตรงไหนน่าจะมีศักยภาพของแร่แร่คืออยู่ในหิน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนักธรณีวิทยาก็จะต้องดูว่าหินที่สัมพันธ์กับแร่มันอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
จากนั้นก็วางแผนขั้นตอนการสำรวจโดยการเจาะเพื่อที่จะเอาหินขึ้นมาเพื่อมาทดสอบดูว่ามีแร่ที่เราต้องการเนี่ยมากน้อยขนาดไหนเนี่ย ใช้เงินค่อนข้างมหาศาลทางรัฐบาลเนี่ยสมัยยุคนั้นนะครับก็เลยให้นโยบายว่าชวนนักลงทุนมาว่าใครจะเข้ามาลงทุนบ้าง นักลงทุนที่เข้ามาลงทุนก็ต้องรับผิดชอบในการสำรวจเอง
อืม
ส่วนรัฐบาลที่ได้ก็คือค่าภาษีที่เข้ามาสำรวจไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าพื้นที่นะครับจากนั้นถ้าได้เขารู้แล้วว่าพื้นที่มีศักยภาพถัดมาก็ต้องไปเจรจากับเจ้าของพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ในการที่จะทำเหมืองเนี่ยต้องไม่ผิดกฎหมายเช่นเป็นพื้นที่สาธารณะหรือพื้นที่ห่วงห้ามเช่นป่าสงวนป่าต้นน้ำนี่ห้าม
ค่ะ
นะครับสปก.นี่ห้ามนะครับแล้วก็ต้องเป็นพื้นที่ที่ได้รับการอนุญาตเพราะฉะนั้นขั้นตอนมีอยู่ สุดท้ายถ้าผมบอกว่าถ้าสมมุติว่ามูลค่าของแร่เนี่ย ที่เราอยู่เนี่ยพอคำนวณมาเรียบร้อยเนี่ยประมาณสัก 1,000 ล้านบาท แต่ ค่าที่เราลงทุนไปเนี่ย900 ล้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
กำไรมาแค่ล้านเดียว เก็บค่าภาคหลวงได้นิดเดียวมันก็เป็นข้อคำถามว่ามันควรจะทำไหมสิ่งแวดล้อมเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถามว่าเอ๊ะ แล้วทำไมในต่างประเทศเขายังทำเหมืองอยู่ล่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เขาเข้าไปทำเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใกล้ชุมชน
อื
เป็นพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาลแล้วสามารถทำกิจกรรมได้
ม ค่ะ
แต่ก็ต้องมีมาตรการในการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม มันจะมีหลายเคสนะครับหลายกรณีซึ่งปัจจุบันประเทศไทยทำได้ดีมากนะครับคือเป็นการฟื้นฟูหลังจากสภาพหลังจากการทำเหมือง
อืม
เช่นที่แม่สอดนะครับเหมืองผาแดงเก่ามีการปลูกต้นไม้แหล่งน้ำเขาก็มีการทดสอบเช็คคุณภาพน้ำเป็นระยะหรือไม่เหมืองปูนก็ตาม
ค่ะ
เขาก็ได้ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีการเช็คเรื่องคุณภาพน้ำว่ามันเหมาะไหมสำหรับการที่คนจะไปเล่น
อืม
หรือบางที่ก็ได้แอ่งน้ำขนาดใหญ่ขึ้นมา
คือเหมือนสุดท้ายแล้วทำยังไงให้เหมืองอยู่กับชุมชนได้
ใช่ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าย้อนกลับมาถึงเรื่องของมูลค่า เราต้องแยกประเภทก่อน แร่อยู่ในกลุ่มไหน ถ้าอย่างบอกว่าแร่อุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นกลุ่มใหญ่แต่ตอบแทนค่าตอบแทนมันไม่เยอะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกแร่โลหะเนี่ย ในการค่าตอบแทนมันสูงมันก็น่าจะลงทุนไหมอย่างเงี้ยครับ
อย่างเมื่อสักครู่อาจารย์ได้บอกว่ามีแร่อุตสาหกรรมแล้วก็มีแร่มีค่าตรงนี้นี่มีการที่จะแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มมีอะไรบ้างคะ
ตามหลักวิชาการเราเนี่ยให้แบ่งง่ายๆคือในกลุ่มของแร่อุตสาหกรรมที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งจะเป็นปริมาณเยอะมากแต่มูลค่าไม่ค่อยสูงในกลุ่มของแร่โลหะแบ่งได้เป็นหลายประเภทเช่นโลหะที่ใช้พื้นฐานเช่นเหล็กเนี่ยก็อาจจะราคาในตลาดโลกอาจจะไม่สูงมากในกลุ่มของแร่สังกะสีที่ส่วนใหญ่เอาไว้ฉาบเอาไว้เคลือบนะครับมูลค่าก็สูงขึ้นมาหน่อย ในกลุ่มของแร่ทองแดงขึ้นอยู่กับราคากลไกตลาดโลกรวมถึงแร่พลวง แร่ตะกั่วซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเวลาเราจะลงทุนทำเหมืองนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าในสถานที่นั้นๆเนี่ยพื้นที่หนึ่งเนี่ยถ้าปริมาณไม่เยอะมาก เรานำเข้า มาจะคุ้มราคากว่า อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับของประเทศไทย
อืม
กับอีกอันนึงในกลุ่มของแร่มีค่า
ค่ะ
เช่นโลหะทองคำในกลุ่มของพวกอัญมณีตอนนี้เรากำลังจะกลายเป็นฮับอัญมณีโลกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งไม่ว่าจะทองคำในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเทียบกับตลาดโลกเนี่ยออนซ์หนึ่งเนี่ยก็ 2-3 พันเหรียญ US ดอลลาร์
ใช่ ค่ะ
ถ้าเทียบเป็นเงินไทยณปัจจุบันทองคำแท่งก็ประมาณบาทหนึ่งก็ประมาณ 40,000 กว่านะครับ15 กรัมเองถ้าเป็นพวกพลอย ยกตัวอย่างทับทิมสยามบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
กะรัตหนึ่งไม่กี่กรัม แต่มูลค่าเขาเนี่ยอาจจะหลักหลายๆหมื่นจนกระทั่งหลักแสนปริมาณน้ำหนักไม่ได้เยอะ
อืม
แต่มูลค่ามหาศาลประเทศไทยเราเองก็มีเพชรนะครับ อยู่แถวภาคใต้แต่เพชรตัวพวกนี้จากที่นักวิชาการได้สำรวจแล้วเนี่ยแหล่งกำเนิดอาจจะไม่ได้มาจากประเทศไทย
อืม
มันเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก
อ
ในอดีตื นะครับ
มค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโลหะที่มีค่าอีกประเภทหนึ่งอันนี้ก็เลยนำเรียนให้ทราบว่า ในการเราจำเป็นต้องแบ่งกลุ่มประเภทก่อนเพื่อให้ข้อมูล จะได้เข้าใจได้ง่ายไม่อย่างนั้นนะครับมันจะกลายเป็นว่าโอ้ยประเทศไทยเนี่ยทรัพยากรมหาศาลเลย โอ้มูลค่าแพงมากเลยทำไมไม่ดึงนำมาใช้ล่ะ
อาใช่
แต่กลุ่มใหญ่เนี่ยที่บอกว่าปริมาณเยอะเลยเนี่ยแต่มูลค่ามันไม่ได้สูง
อืม
คุ้มไหม ในการที่จะนำขึ้นมาใช้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของนักวิชาการหน้าที่ของนักธรณีวิทยาที่ต้องให้ข้อมูลอันถูกต้องแก่สังคม
นอกจากสินแร่ที่เป็นโลหะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมโลหะมีค่าสินแร่พวกเพชรพลอยมันยังมีอย่างอื่นที่อยู่ใต้พิภพของเราที่สามารถนำขึ้นมาทำประโยชน์ได้อีกไหมคะ
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้พูดไปเบื้องต้นนะครับก็คือในกลุ่มของ พลังงาน
อืม
เช่นถ่านหินปิโตรเลียมนะครับถ่านหินเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นแร่ตัวหนึ่งแต่เป็นแร่อินทรีย์แล้วก็ปิโตรเลียมที่เรารู้จักกันปิโตรเลียมก็คือน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติซึ่งในอ่าวไทยเนี่ยเรามีก๊าซธรรมชาติมหาศาลนะครับน้ำมันก็อย่างที่เราพบอยู่ก็ตอนนี้ปัจจุบันพอมีการสำรวจเยอะเราก็พบขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็กลุ่มถ่านหินบ้านเราเนี่ยที่แหล่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่แม่เมาะ
อืมค่ะ
จังหวัดลำปางที่เราเห็นจังหวัดเพชรบุรีก็มีนะครับแล้วก็ที่ภาคใต้ก็คือที่จังหวัดกระบี่
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการที่เราจะนำขึ้นมาใช้เนี่ยมันก็ต้องทบทวนว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มในที่นี้นะครับไม่ใช่เรื่องของคุ้มเรื่องของตัวเงิน เป็นเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมและชุมชนด้วยถ้าเทียบกับการนำมาเข้าอันไหนคุ้มกว่ากันอันนี้คือในกรณีของถ่านหิน
อืม อยากให้อาจารย์ฝากสั้นๆค่ะว่าจะทำยังไงให้ประชาชนเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่เรามีสินแร่ตรงนี้
อย่างแรกคือบริหารจัดการนำมาใช้ให้คุ้มที่สุดเพราะว่าแร่ทุกอย่างที่เรามีอยู่นะครับมันคือเป็นทรัพยากรสิ้นเปลืองก็คือนำมาใช้แล้วมันสูญไป แต่ถามว่านำกลับมาเป็น reuse หรือ recycle ได้ไหมอย่างเช่นรถยนต์ที่เต็มไปหมดเลย เรากลับมาใช้ใหม่ได้ไหมหรือกลับมาใช้ recycle ได้ไหม ไอ้ตัวคำว่า recycle พวกนี้มันต้องบวกกับค่าเทคโนโลยีอาจจะมีไอ้ตัวสารเคมีหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยปัญหาผลกระทบมันก็มีอยู่นะครับดังนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าทรัพยากรแร่เนี่ยเราใช้แล้วหมดไป
ค่ะ
เราก็ต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้คุ้มค่ามากที่สุด อย่างเช่นปูน1ลูกนะครับ1ถุงเนี่ยเราเสียทรัพยากรทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นภูเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับทรัพยากรเราเหลือน้อย ต้องใช้สอยอย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุด